กระดุมเสือข่อยแล้วบ่เลยจากนั้นเขาข่อยเอาไปใส่อันกระดุมใส่อันน่ะส่งยิบใส่ส่งเจ้านะกระดุมดำมันเลยเฮ้ย <laughs> กลับสบายดีเด้อค่ะ พี่น้องสบายดีเด้อมื้อนี้เป็นมื้อ มื้อดีเด้อพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อวันที่เราจะไปใช้สิทธิ์เนาะทุกคน ให้แน่ได้ไปใช้สิทธิ์มื้อนี้นะ ใส่สิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนคนไทยเขาเจ้าเอิ้นเลือกตั้งหยังก็เฮ้ย นายกบ่ เลือกนายกบ่เฮ้ย
สสแล้วก็
ฮะ ไปเลือกตั้งผู้แทนพี่น้องเลือกตั้งอันจักสิว่าแต่จิ้วก็บ่เข้าใจเนาะ คนลาวเพิ่นเอาไปเลือกตั้งผู้แทนเนาะทุกคนมื้อนี้ ก็สิเข้ากำลังสิเข้าไปแล้วก็พรใหม่สุดสบีนเลือกตั้งแล้วแล้วพอสบีเราลงประจำการมื้อนี้พนักงานก็เจ้าก็ลงประจำการได้ทุกคนมื้อนี้เนาะ แต่ว่าจิ้วหันบ่ทันละนั้นเด้น้องไดกา มาผิดไปใช้โอ้ได้ไกลไปเลือกตั้งสสวสสสเพียงนี่แหละจิ้วบ่เข้าใจ มันก็มีหลายพรรคเนาะเฮ้ยเนาะ มีหลายพรรคมีหลายคณะนะทุกคนแต่จิ้วก็บ่เข้าใจสิเอิ้นดอกเนาะเป็นศัพท์อันนะแบบว่า ทางราชการเพิ่นนะนะจิ้วก็บ่เข้าใจนะทุกคนตอนนี้ก็คือแบบแต่งตัวเสร็จแล้วเนาะทุกคน เตรียมพร้อม จะไปใช้สิทธิ์กันหรือยังทุกคน เนาะเตรียมพร้อมจะไปใช้สิทธิ์กัน หรือยัง เตรียมพร้อมจะไปใช้สิทธิ์กันแล้วเด้อ พี่น้องชาวลาวเนาะมื้อนี้ก็ ทุกพื้นที่นั่นแหละ ที่เพื่อนแบบว่า ไปใส่ซิทธิ์มื้อนี้นะคือแบบว่าจะไปแบบ ใส่ซิทธิ์แบบว่า ทุกพื้นที่เลยมื้อนี้เนาะพี่น้อง เนาะนี่ก็สิเป็นประมาณโอ้เหลื่อมเด้พี่น้องเอ้ย แล้วมันเหลื่อมแต่อันนี้นะ
มามาเด็กเอือฝุ่นตบมืออะไรเด็กเอือ มามา บ่ห้ามมามาบ่ลูก
เรียบร้อยไปน้องวันนี้ ไปกะก้าลงกะก้า
กล้ามาเด้อมาเด้อ
ที่จะมาหาเอื้อยใหม่ กับน้องอันนาเบีย เพราะว่าสบีไปแต่หกโมง <laughs> สบีโทรมาว่าไปแต่หกโมงเด็กๆยังบ่ตื่น
ตัดปิดโทรศัพท์ลูก
เด็กๆยังบ่ตื่นจะคนสบีไปแต่เช้าเพิ่นว่าเพิ่นไปมื้อนี้เพิ่นลงประจำการน่ะเด้ ป๊าดหนูกัดเสือข่อย
เดี๋ยวพอปิดก่อนปิดก่อนคนนึงนี่พอเอานี่ไว้ก่อนเออไปน้ำกัน
ให้ไหนจะเป็นสีดำ
เออพอสิเอาดอก
ไปไปไปลงลงลงยังกันกล้องหน้าอันกล้องอันกล้องหลังนะกล้องหน้าเดี๋ยวมันแตกเขาอยากไปเปลี่ยนอยู่
นี่พ่อ
อ้าวตอนนี้เรากำลังสิเดินกำลังเดินทางออกมาจากนาจากไร่เด้อทุกคนทางข้างก็จะเป็นหมักถั่วดอกถั่วดินประมาณนี้เด้อทุกคนเบิ่ง ส่วนหมักถั่วดินให้หมักถั่วดินเห็นบ่อ้าวมึงเนี่ยพี่น้อง ถั่วดินก็จะปลูกนะ ในอันนี้เป็นขอบขลางริมถนนริมทางเข้านาเฮา ทางเข้านาของเฮานะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ออกมาถนนใหญ่แล้วบัดนี้ ออกมาถนนใหญ่แล้วพี่น้อง ก็จะเลี้ยวซ้ายนะบ่แม่นเลี้ยวขวาเด้อเข้าบ้านนะเลี้ยวขวาแล้วแม่นไปบ้านเวินคูน เลี้ยวซ้ายแล้วแม่นเข้าบ้าน เพิ่นจะเลือกอยู่โน่นโรงเรียนน่ะพี่น้องเอ้ยบ่อึดเดินจอดรถสบายสะดวกสบาย มื้อนี้มันจะไปเลือกอยู่โน่นโรงเรียนอยู่โรงเรียนนอนใหม่แล้วทุกคนนี่ป้าหาดลุงกาก ตอนนี้กำลัง เดินทาง
เดินทางไกลแล้วไม่มีวันกลับมากากา
โอ้ยบอกไปทุกที่ ฉันจะว่าอะไรกับว่า
กากา
โอ้ใส่แว่นตาไปเลือกตั้งขึ้นมาอะไรได้นี่เนาะ
อืม
ฮอดแล้วพี่น้องโรงเรียน ห่วยคือได้หมักโม่พูละหมากเนาะ ไปป้อนบัตรคือพักกันหิวหมักโม่แซวๆอันแล้วมีฮอดหมักโม่บ่ซื้อเอาบ่ พี่น้องไปป้อนบัตรพอดีอีน้องมี่น้องมี่
ติดติดเอ๊ะน้องเมย์
อ้าวน้องเมย์แล้วแล้วน้องเมย์ แล้วแหละ <laughs>
นี่แล้วแล้วน้องเมย์
ไปป้อนบัตรผัดพักกันได้หมักโม่แซว
ข้าก็จะเทบางโม่ประเทศในบางโม่เว้ย
ๆบ้าบ่แม่นมาขายอันนี้นะ ขายหมักโม่ ก็เรียกว่าแจก
เอาไปปุ๊บ เอาใบยังเอาใบลงคะแนนเสียงสสค
แหละไปพี่น้องลงบัดนี้
บอกด้วยตนเองแหละให้คณะกรรมการเฮาเราขีดให้ อันนี้เป็นความตัดสินใจของบรรดาพี่น้องของเฮาได้บ่แม่นว่าเออให้อนุกรรมการจะขีดโลดขีดเมื่อใดก็เอาอันนี้เป็นความ เป็นชิดเสมอ นะเป็นชิดประชาธิปไตยของบรรดาพี่น้องมันเฮาเลยเป็นผู้เลือก นะเป็นผู้เลือก
โอ้ยจักสิเลือกเอาไผเลือกไผใจกระเจ็บ
เลือกคนดี เข้าไปอยู่ในสภา
พี่น้องมาฮอดแล้วโน่นโรงเรียน
เลือกคนดีมีสีเกษา เลือกคนสลาดสร้างมันคง ได้พี่น้องเฮาเนาะ
ใส่เอาเกิบแม่ไทก้า
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
กะกะ ไทก้า
เรียกงานทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเข้าไปสู่สภาพสภาพเป็นผู้ตัดสินใจ
อันแล้วเกิบบ่ใส่มา มาเลือกตั้งพี่น้องใส่ซีดใส่เสียง
เนาะ ไปยังยืนอย่าสุปาได้ถือไปพร้อมไหน เนาะถือไปพร้อมหลังจากปอนบัตรลงคะแนนเสียงสสสแล้วก็ถือไปยังยืนต่อไปอีกไปหาแหละโต๊ะ อนุกรรมการของเฮา เพื่อหับใบลงคะแนนเสียงสสข เนาะ
เออยืนแถวเรียนเขาโลด
ว่ามันที่แดดมันโอ้อากาศสมพูดดีอากาศเป็นใจมันนี่
เอา ว้าย คือใส่สีแดงงามเลยเฮ้ยตัวสีเลือกไผเฮ้ย
เนาะ ป่าแท้คิดว่าโอ้มันนี่ประชาชนลาวบรรดาเผ่าทั่วประเทศเป็นมีการเลือกตั้ง
เลือกไผใจกระเจ็บ
เพิ่นห่มให้ได้มันนี่
อย่าลืมเด้อเฮ้ยเบอร์ เบอร์เจ็ดนะเมืองไซภูทอง
เออ
เมืองเฮาเด้
ขอบใจเด้อเทวดาป่าแทนเลยมันนี่
ฮะ
เป็นใจให้มันนี่
เอาเบอร์เจ็ดเมืองเฮาเด้อย่าลืมเบอร์สามเด้อเบอร์
อากาศสดชื่นดีมันนี่ บ่แดดเนาะพอดีพอดี
เบอร์ยังก็เฮ้ยละหล่อนะเฮ้ย
เนาะ ขีดพิษบ่
<laughs> เอออย่าลืมเด้อเฮ้ยเอาผู้ละหล่อ
ฮะ เออขีดพิษไปยืนเอาใบลงคะแนนเสียงใหม่ของไผ
ไปเกตเอาผู้ละหล่อเด้อเฮ้ยเลือกคนหล่อมีสีแก่ศาสตร์เลือกคนสลาดพาศาสตร์เจริญ
เออให้เพิ่นนำไป ไปไปของไผแหละ
<laughs> เออบ่แม่นเลือกคนดีนะเลือกคนหล่อมีสีแก่ศาสตร์ <laughs> คำคมใหม่พี่น้อง
เอาไม้รอด เออ ฉันขีดพิษเหรอเอาไม้
เขากินได้ละวะเฮ้ย
เนาะ
มีไอ้แก้วก็มาใส่ซิด
มันจะเป็นบัตรตายได้จะขีดพิษ ขีดเกิน
มีไอ้แก้วก็มาใส่ซิดใส่เสียงมื้อนี้โอ้ยผู้เฒ่านั่ง
ขีดลุด เป็นบัตรตายว่าสันจ้า
เพื่อสิย่างเฮิงเพื่อจะเข้าฮอดพี่น้องเอ้ย
พี่น้องบ้านเฮาตัดสินใจด้วยตนเองเด้อ บอกอนุกรรมการว่าโอ้
เอ้ยบักไทกาก็มาใส่ซิดตะวันก็มาใส่ซิด
ว่าจะเอาเบอร์นี่แล้วออก เนาะ เพราะว่าสสสเฮามีผู้สมัครอยู่สักแปดท่าน และขีดออกเจ็ดท่าน เนาะขีดออกเจ็ดท่าน บอกอนุกรรมการของเฮาว่าขีดเบอร์นี้เบอร์นี้แล้วออก
แม่ยายแก้วเจ้าบ่มาวานนี้ วานนี้แล้วก็แล้วบ่ได้ยาก
ตัดสินใจของพี่น้องบ้านเฮาเองเด้
โอ้ยบ่พาเรามาวานนี่ก็ก็เจ้ามาแซวๆมาแซวๆเมื่อวานนี่นั่น
เนาะ อันนี้มันเป็น ชิดและหน้าที่ของบรรดาพี่น้องเฮาเป็นผู้ใส่ชิดใส่เสียง เนาะใส่ชิดใส่เสียงเพื่อเลือกเอา พอทสคเฮาขีดออกสองขีดออกสองผ่าน เนาะอ่าถือไปยังยืนไปหัน
ชูที่ไว้โลด
หลังจากขีดลงคะแนนเสียงแล้วก็ย่างไปแล้วไปหา
ฮะ
อาจารย์จิตนาเพิ่นยิ้มเป้ยเป้ยอยู่
กำลังเลียนคิวกันเข้าไป
ถ้าพี่น้องมันเฮา
ว่าสิมาวานนี่พะย่านบ่ม่วนบ่มีหมู่วานนี่
เนาะบนหีบัตรลงคะแนนเสียงสสค
เฮ้ย สบีว่ามาวานนี่แล้วก็แล้วห่วยมันบ่ม่วนได้อเฮ้ยบ่มีหมู่
เนาะ จากนั้นก็เอา เอาไปยังยืนยืนให้ทั้งสาย
เออเองสิมาถ่ายคลิป
อืมนี่ก็คิดแน
โชคชัยสาย
มาก่อนมันกับ
นั่นแหละ
พรชัยสาย
บ่ม่วนแล้วบ่มีหมู่
อีพ่อว่าป้อแล้วแล้วก็แล้วแล้วโอ้ยมันก็บ่คักเลยเนาะเองว่ะ
ผู้ใจเนาะจำตา
เฮามาถ่ายคลิปเฮาต้องหาหมู่หลาย
ปอนแล้ว
อืมถ่ายบรรยากาศ
จบ เนาะ
ก่อนบัตรเลือกตั้งพี่น้อง
อันนะพี่น้องเข้าใจเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจตาม
เฮาก็มีสิทธิ์คือกัน
ระเบียบนะจ๊ะ
เอา ห้วยมือใส่ซิทธิ์แล้วก็มาเลยเนาะ <laughs> เออ
อ๋อสงสัยปอนบัตรแล้วเพื่อ
อยู่ไห้อยู่นะอยู่หัวไห้ไปหน้าก็ไม่ได้มาแล้วมือนี้นะ มาใส่ซิทธิ์ใส่เสียงเนาะ
เร็วมาแต่เด็กออกมาหน้าอีกไปอัดเอกสารออก
หึ
เองลืมเบิ่งฮะ
เออเออเอามาว่ากันพี่น้องกันเฮา
อยู่หัวไห้ไปหน้าลี่อยู่ใช้ก็ไม่ได้มาแล้วมือนี้
กิน กินกาแฟกับขนมเลยแหละคือสิอุ่นท้องไงน้อยหนึ่งอยู่ดอก แล้วเวลาจะจะกินกิน เนาะเบาบางไปหมดแล้วว่าพี่น้องเฮากำลังทยอยทยอยมา แต่ว่าพี่น้องกันเฮาอยู่ทั้งบ้านทั้งเฮือนเด้อ พอเวลาเฮายาวอยู่ดอกมานี่ พวกเฮาเปิด แต่เจ็ดโมงจนฮอดห้าโมงแรงพอแล้วมานี่จนฮอดห้าโมงแรง ถ้าว่าพี่น้องมาเฮาหายังว่าเออ ยังอยู่ยากและยังคาเวียดคางานและ ก็เปลี่ยนกัน
เด้ผู้แทนเฮาหน้าตาเบิ่ง
เปลี่ยนกัน เพราะว่าถึงอนุกรรมการป้องกันชาติป้องกันความสงบอันนี้พวกเฮาก็แต่งกันเตรียมห้อยแล้วเลาะบ้านก็มี
ขาไผ
เจ้าหน้าที่เฮา
ไม่ใช่พรว่าสิขาไผถิ่มเนาะ
เพื่อกวดกาความพร้อม
ผู้อ้วนอุ้ยลุยอีหลิวท้องปุ้งเลย <laughs> ที
เนาะอยู่ทั้งบ้านทั้งเฮือนย่านว่ามีผู้ฉวยโอกาส เนาะฉวยโอกาสว่าเออ
จัก
พี่น้องบ้านเฮามาปอนบัตรเบิดเลยบ่มีไฟอยู่เฮือนอยู่สั้น
จักสิเอาผู้ใด
เนาะ ผู้บ่หวังดีมันสิ
เบิ่งหน้าตาพี่น้องเอาไผดีเอาไผดี
ฉวยโอกาสตอนนี้ได้ เนาะอันนี้ทั้งหน่วยป้องกันความสงบเพิ่นได้แต่งตั้งให้น้องเฮาเลาะบัด
เอาเบอร์หยัง
เนาะเลาะบ้าน เนาะสถานที่ต่างๆ
เฮ้ยเบอร์สิบเก้าให้ผู้บ่าว
เนาะ เพื่อให้ความเป็นระเบียบเรียบร้อย
แนมหาแต่ผู้บ่าวคนหล่อ
ในบัตร
เอออันนี้ก็หล่อหล่ออยู่เด้อเฮ้ยเบอร์สองนี่เฮ้ย
ปอนบัตรเลือกตั้ง ในชุดนี้เนาะ
เออเอ้ยเฮียเฮียปลาโรแลน
คนไหนบัดนี้ห้าปีต่อหน้าพอได้บัดนี้พี่น้องเฮาปีสองพันสามสิบพอได้บัดนี้
ปลาปลาโรแลน
จะสิได้ป้อนอีกเทื่อหนึ่ง
ถามถาถามก็เจ้าเฮาก็บ่ฮู้
เนาะ เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ
สถานะไผเป็นไผเฮาบ่ฮู้เด้เนาะเห็นอยู่หน้าตาแต่เฮาบ่ฮู้เด้พี่น้อง
โตอยู่ในหน้าหันเป็น ผู้แทน
เออ
สสส
จัก
หรือว่าสมาชิกสภาแห่งชาติ
เฮาบ่ฮู้ผู้ใดเลยเนาะ
เด้อในจำนวนยี่สิบแปดท่านนั้น
เฮาสิจักขาไปขาเด้
ให้อนุ เนาะแต่เบอร์หนึ่งคนเบอร์ยี่สิบแปด เนาะว่าทั้งสสสพวกเฮามีสมัครอยู่ยี่สิบแปดท่าน และขีดออกเจ็ดท่าน เนาะหลังจากขีดแล้วก็มา และมาป้อนลงหีบบัตรลงคะแนนเสียงสสส
เอาไปให้พรใหม่ก่อน
เนาะ
เอาไปพรใหม่แล้วไปเอาลูก
นี่ในอนุกรรมการของเฮาเขาถูกต้องแล้วเออกับกระปอนลงหีบบัตรลงคะแนนเสียง จากนั้นก็ให้พี่น้องบ้านเฮานั่นถือใบยั่งยืนไป
เบิดเริ่มเบิดแล้วคนกันเนาะ
ไปฮะ ผู้ใด ส่งชื่อผู้ใด
นี่เริ่มเบิดแล้วพี่น้องเฮาสิได้เมื่อแล้วบัดนี้
คักผู้ใดเบิ่งประวัติเพิ่นอ่านและมีหมด
แล้วแล้วตอนนี
ความรู้ความสามารถ
้
จบ
ไป
ปริญญาตรีปริญญาโทก็หลายทาง เนาะ
ป้าพอตะโคงเราคือหล่อแท้มื้อนี้
หลังจากนั้นก็มายืนให้
เต็มสุดพี่น้องอ้าติโต
อนุกรรมการของเฮา
มีแต่ผู้หล่อๆมื้อนี้ใส่สุดเต็มสุด
เนาะ หักเอาไปลงคะแนนเสียง
ไปเมื่อบัดนี้พี่น้องแล้วเรียบร้อยมื้อนี้ก็ได้
สสส
มาใส่ซิดใส่เสียงกันแล้วแล้วเนาะทุกคนเนาะ
แล้วก็มาห้อง รับ
นี่เฮาก็มีสิทธิ์มาใส่สิทธิ์ใส่เสียงเลือกตั้งผู้แทนเลือกคนดีมีสีแก่สัตว์เลือกคนสลาดภาษาเจริญเนาะ
เนาะห้องขีด ว่าบ่มักเบอร์นี้แหละขีดออก หลังจากขีดแล้วก็เอามาปอนลงใบ
ในได้บ้านเมืองเฮาสิเจริญเฮาก็เลือกคนดีเนาะพี่น้องหน้าตาดีเนาะ
ปอนลงตู้ หรือว่าหีบบัตรลงคะแนนเสียงสสส
เลือกคนหน้าตาดีได้สติโอเคพี่น้องจิวขอตัวเมื่อก่อนเด้อจังไดกะ
จากนั้นก็นำเอาไปยืนไปให้ โต๊ะกรรมการไปพ้นพักเด้อ
และ เกิบลูกเอาละ เกิบมันอยู่ไส
ออกแรง
ไปเมื่อหับเด็กๆวันนี้เมื่อหับน้องวันใหม่
ให้ป้อนแล้ว บอก
น้องหน้าเบียร์ พี่น้องขึ้นรถโอเค
เนาะ เป็นกัน
เออ
เป็นคนกล้าเป็นอะไร เออ
อืม เบิ่งน้องไทก้า
เวลาเฮายังหลายอยู่ดอกเวลาเฮา
นี่แม่มันเห็ดจะไปสงานมือมีแต่ขี้ดินขี้ฝุ่นมาจับแก้มแม่
แปดโมงกับสิบห้านาทีนี่
ไปไปหับน้องน้ำเบียร์หับนอนใหม่อยู่บ้านมันสบีบ่อยู่นะสบีเคยโตกับบ่อยู่มีแต่หับเข้ามาหน้าแหละ
เวลายังหลายอยู่
โอเคพี่น้องจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เนาะก็บ่มีหยังหลายนะจิวกะถ่ายคลิปบรรยากาศมาเลือกตั้งผู้แทนเลือกตั้ง สิว่าจังไดเนาะ ก็แบบเฮาก็มีสิทธิ์มาใส่เสียงนะทุกคนเนาะ นี่บ้านเฮาก็ได้รวมกันมาไผไผอยู่ไฮ่อยู่หน้าก็บ่ได้เข้าบ้านจักเทื่อก็ได้มาในมื้อนี้นะจำเป็นเด้มาใส่สิทธิ์ใส่เสียงกันเนาะทุกคน นะคะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้จิวก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องค่ะ บ๊ายบายจ้า